ออกไปได้ครับการสรุปเล็กน้อย
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีพร้อมคณะผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยและคณะให้การต้อนรับนางวิภาดาดวงรัตน์รองประธานกรรมการบริหารคนที่ 1 บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน และคณะในโอกาสร่วมประชุมเพื่อหารือและยกระดับโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ระหว่างมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และบริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน โดยมีนักวิจัยบุคลากร และผู้ประกอบการท้องถิ่นนำเสนอผลิตภัณฑ์ และร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงาน ซึ่งมีผลงานจำนวน 17 ผลิตภัณฑ์ ที่พร้อมยกระดับงานวิจัย จากหิ้งสู่ห้าง ณ ห้องประชุมโรงงานต้นแบบ UBU Pilot Plant อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ณ โรงงานต้นแบบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอต่อผู้บริหาร บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน มีทั้งสิ้น 17 ผลิตภัณฑ์ แบ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงงานต้นแบบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้แก่ไส้กรอกอีสาน ลูกชิ้นหมู ปลาเส้นปรุงรส พร้อมทาน โยเกิร์ต freeze dry หมูยอเส้นอบกรอบ พร้อมทาน สแน็คหมูยอ และมะเขือเทศเชื่อมอบแห้ง ผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการที่เคยใช้บริการวิชาการของมหาวิทยาลัย ได้แก่ผงชงดื่มเพื่อการคุมหิว ผงชงดื่มเพื่อสุขภาพทางการขับถ่าย จากแก่นตะวัน ข้าวกล้องงอก ผสมธัญพืช ชนิดผงปรุงสำเร็จ มันหวานญี่ปุ่น สายพันธุ์คุริโคกาเนะ ผลิตภัณฑ์เทอรินตับเป็ดบด รสชาติฟัวกราส และผลิตภัณฑ์วีก้าสปาร์กิ้งเมลอน ผลิตภัณฑ์ของศูนย์งาคณะเกษตรศาสตร์ ได้แก่งาดำคั่ว งาดำบด เนยงา น้ำมันงาดำสกัดเย็นบริสุทธิ์ และน้ำมันงาดำสกัดเย็นบริสุทธิ์ชนิดแคปซูลเจล โดยผู้บริหารบริษัทบิ๊กซีและเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลรายละเอียดจากการนำเสนอ พร้อมคุณสมบัติโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ ทดลองชิม และทดสอบผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ผู้บริหารบริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน มีความสนใจในผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอในครั้งนี้ ซึ่งจะได้นำไปสู่การดำเนินการในรายละเอียดของส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านการผลิตการตลาดประโยชน์ที่ผู้บริโภคได้รับเป็นต้น นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในความร่วมมือของทั้งสององค์กร พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน การยกระดับผลงานวิจัยนวัตกรรมเด่นของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และผู้ประกอบการชุมชน หนุนผลิตภัณฑ์ UBU Product จากหิ้งสู่ห้างอย่างแท้จริง
เราต้องลดเสียค่าทาง
หน้างานตลอด
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ก็คือตัวเซซามีนช่วยในเรื่องของ